พี่สตาฟคนที่เขาแบบจะชอบแบบเสียงดังๆอ่ะ
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่เขาบางทีเขาก็จะดุพวกเราอ่ะเอ้ยไม่ดุคนให้ ไม่ใช่ เสียงเขาแบบระห่ำมาก ทาปากก่อนจะได้กินข้าวแบบมีความสุขงงมากจะกินข้าวทาปากทำไม
ปกติเขากินข้าวก่อนแล้วค่อยทา
ไม่เราต้องสวยไปด้วยไงเดี๋ยวมีคนเอาไปลงหลักสูตรเดียวกับฟ้านปิงปิงใช่ป่าวะฟ้านปิงปิงนะหรือใครละคน
คือทาก่อนกินข้าวเนี้ย
เออ มันจะทำให้เราพิถีพิถันในการกิน
Different first good. Secret.
ตอนนี้นะคะอยู่โรงแรม so I'm with Miss Grand Lao
สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ อ yeah
ไม่ทุกคนรู้หมดเลยนะ
หืม
เขาฟังได้
ทำไมทุกคนรู้ภาษาไทยใช่ไหม ฟังนะ
อืม
มิสเตอร์นวัดเป็นคนไทยค่ะ ทุกคนต้องอยากพูดไทยจับใจ ป๊าป๊าอยู่แล้ว ไทยกันไว้ฉ่ำเลยอะ เมื่อกี้พี่สตาฟซื้อกาแฟให้น้องมุกอุ้มด้วยน่ารักมาก เอาคนไทยนี่ ใช่ค่ะ ชาวต่างชาติมีแต่น่ารัก ชมคนอื่นนะ แล้วเราอ่ะ ใช่สิ ใช่สิ แหนม เนียนดีมากเหมือนผู้หญิงปะ เพื่อนไม่รู้เลยนะ เพื่อนจับโปะไม่ได้ เพื่อนจับโปะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไม่ออก ว่าจริงๆแล้วเป็นกระเทย วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ9เหรอ8 What are you eating? Salad. อืม ทำไมเข้าไปอย่างเงี้ย กาวติดกาว แป๊บนะ น่ารักดีครับพี่ พี่รู้
Do you guys need anything? You need anything? No?
ไม่สามารถขอบคุณค่ะ แต่อันนี้อร่อยปะ
อร่อย
กินแล้วเหรอ หืม ใช่ลูกประธานบริษัทนั่งทานข้าวหวานๆลูกท่านประธานนะคะ วันนี้ยังไม่เห็นท่านประธานมาเลยท่านประธานไปไหนไม่รู้ อยากเห็นลุกมัดผมอ่ะที่นี่อาจจะได้เห็นนะ เพราะว่าร้อน มันแบบ ทะเลเลยอะ ร้อนจึ้งเลย อร่อยค่ะ ทุกคนใกล้ปิดโหวตแล้วนะช่วยกันโหวตด้วยนะคะ พุ่งละหนึ่ง อร่อยไหมอร่อย ได้ไปทะเลสมใจแล้ว ให้มันจบ แล้วมาทะเลไกลด้วยนะ อาหารดีมากอ่ะ อาหารดีเลยอ่ะ ผีกะสวยฉับ
แล้วอร่อยทุกอย่างเลยนะ
ใช่ใช่ อร่อยมากค่ะอร่อย ชอบเลย โรงแรมสวยมาก แต่ยังไม่ได้เข้าไปในห้องเลยว่าเป็นยังไง วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะ รู้ปะ
เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนแผนไม่มีร้องเพลงแล้ว
เหรอ เหรอ เฮ้ยพุงออกอะไร นั่งไง Is Halong Bay beautiful? Yeah. เนี่ยนั่งหลัง ลงมันก็ไม่ออก โหวตให้ทุกวันโหวตให้กันเยอะๆนะคะ อร่อยว่ะ ยายจิมนั่งไหนวะ ยายจิมอ่ะไม่เห็นเลย อ้าว ทางนู้น ตอนนี้เพื่อนเราไปเคลื่อนคืนแล้วใครอ่ะ หืม คิดถึงอิทาโรตี้อ่ะ เตรียมห้องไว้ให้มิสแกรนด์อินเตอร์ยัง อุ๊ย เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
There was no water. I have like
คุณมีนาคุณอยู่ไหนเนี่ย ทาลิปสีอะไรนะ ลิปที่มันไม่ผลิตแล้วอะพี่สาว ของ 4U2 ไง Powder Matte Lipstick เออคู่ไร มาหาหมอฟันใครอะ คุณมีนาอยู่ไหนนะ ไปหาหมอฟันทำไมอะ จะไปฟันหมอ ฮะ มูเล็กเตรียมห้องไว้ให้ว่าที่ มิสแกรนด์อินเตอร์แล้วใช่ ตอนวันบินกลับจะได้ไปลงที่นั่นเลย พาโคลอมเบียเซิร์งสักทีเจอเลยวันเนี้ย เจอแน่วันนี้
Okay, girls, I will give you.
วันนี้จะพาตึงหมดอ่ะ อยากได้คาถานารูโตะนั่นแหละ เดี๋ยวไป list playlist คนที่อยากเต้นด้วยก่อน กล้องมันแคบ ว่าเขาจะเต้นติดสวยกันปะ ทุกคนว่าไง เขาจะเต้นติดสวยกันปะ ถ้าเขาติดสวย มันจะไม่หนุกดิ ขอบคุณครับ
Cuba, Philippines.
คนจนมีสิทธิ์นะคะ นี่อยากเต้นอะไรแบบนี้มากตอนแรกคิดไว้ว่าสิ่งที่มาถึงเวียดนามเราจะทำเลยก็คือแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่กลัวเขาติดสวยกันอะ ป่าเมียเอางั้นเลย เอางั้นเลย อะไรคะ เน้นเข้าร่วม เราเน้นเข้าร่วม
เขาบอกว่าเราไม่เน้นเข้ารอบเราเน้นเข้ารอบ
เราเน้นเข้าร่วม
อันนี้ก็เลยเออโอเค ได้เลย
เราจอยอยู่แล้ว
เราจอย
อยากไปรับเกรดที่สุวรรณภูมิจังแต่อยู่ต่างจังหวัด แล้วพี่ช่วยอะไรหนูได้ไหม จังหวะนี้ โอ้
Oh, it fell out.
professional <laughs> professional ขนตาจึงมากจับช่อ
It fell out. No, put it back on.
มันชอบกระพริบอ่ะ เขาติดสวย อยากมีบุญพี่อุ้มอ่านเม้นยังไงต่อ ถึงกับมีบุญเลยเหรอ รอเว็บแต่งหน้าหลายวันแล้ว มันน่าดูขนาดนั้นเหรอชอบดูคนพูดไปเรื่อยไปเปื่อยเหรอ ลุ้นทุกวัน เอาหน้า ไม่ขี้เกียจแต่งหน้าหรอกขยัน
USA Russia
คนไทยพูดไปเรื่องของจริงๆ ไปเรื่อยไปเปื่อยเลยอะ
Russia
จับสาระไม่ได้แต่พูดไปก่อน อย่าไปคิดมาก เพราะแต่บอสยังไม่เอาน้ำพริกมาให้กินเลยนะ ทานข้าวกับอะไรนี่เลย
ก็รู้อยู่เนาะ
Of the future queen why อันนี้ประเทศอะไรทำไมพูดไทยชัดจัง คิดไม่ออกคิดไม่ทัน
ไม่รอด
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่รอด
ขอโทษขอโทษเอาใหม่
เธอไม่รอดนะเธอ
คิดไม่ทันไง ใครโผล่มาหล่อคนเสิร์ฟหรอ เอาไหม ไม่ขนาดนั้น รอก่อน จีกะมาไหมเดี๋ยวรอดูนะว่านางมาด้วยเปล่า เอาใหม่เอาใหม่ พี่มีคะเดี๋ยวพออันนี้คือเราสามารถขึ้นห้องได้เลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวให้ไปเก็บของ
คือต้องรอของก่อนหรือว่าขึ้นไปได้เลย
พี่ไม่รู้ว่ารถ บรรทุกที่ตามมามันถึงหรือยังเพราะว่ามันมีบางส่วนที่อยู่รถบรรทุก
จบช็อตฟิลเวอร์ ฟินอุ้มรักนะรักเหมือนกันค่ะรักทุกคน หล่อชุดว่ายน้ำนั้นวันนี้แต่งหน้าสวยมากถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือสวยทุกวันนะ พี่ทายาสระผมอะไรล้างหน้าคะ คอเกต Are you so beautiful? Thank you. กาแฟแก้วที่สองอ่ะแก กาแฟถึงไหมไม่ถึงพี่สาวนี่แก้วที่สองนะ แล้วเมื่อกี้ ตอนที่นั่งเดินทางมาเนี่ย นอนเว้ย น้ำลายไหลอุบาทมาก
ตรงไหน
บนรถบัส คือมันปวดหลังไม่หรอกเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเป็นจังหวะอย่างเงี้ย
แล้วมีคนเห็นปะ อ่าอ่าอ่า
เนี่ยอย่างเงี้ย เหนื่อยอ่ะอุบาทมาก อุบาทมากอุบาทมาก
ทำไม อินมึงเป็นแบบนี้ทำไม
เออเฮ้ยคือคนเรานอนน้ำลายไหลได้ บางทีคนเรามันก็
ไม่มันไม่แปลกไม่แปลก
อย่าไปติดเป๊ะบอกแล้ว
อย่าติดสวยอย่าติดสวย
อย่าติดสวย มีนาแบก M150 ไปฝากปะโถมันมา25แล้วอะไรมา24แล้วอะไรมาทัน ให้ตายเถอะโรบิน ความลับทีม อุ้ยขอซิมเบิงอันนี้สักคำ อืมอร่อย
ยังไง
ลองใส่แมสนอนดูเคย แล้วน้ำลายมันก็ไป ใส่แมสปุ๊บถ้านอนน้ำลายไหลน้ำลายมันไปกิ้งอยู่ข้างในแล้วน่ะเปียกอุบาทกว่าเดิมอีกเปียก วันนี้กิจกรรมอะไรเดี๋ยวรอเขาแจ้งอีกทีนะคะเพราะว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงกิจกรรมที่เราทำกันนิดหน่อย สวยมากขอบคุณค่ะ โคลอมเบีย at Thailand น้องไอไปก่อนเขาขึ้น final จบ เพื่อนสาวหลายหลายหลายประเทศเขาเริ่มเดินเกมกันแล้วนะ
ยังไง
เพื่อนสาวหลายๆคนตอนแรกเขาแบบปล่อย feel feel ตอนนี้เขาเริ่มเดินเกมกันฉ่ำอยู่
ไม่รู้อ่ะตอนนี้ไม่รู้อะไรเลย
<laughs> นี่ hap สาวตุ๊กตายัง happy birthday ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ชีอายุ 27เท่ากันแล้วนะ ชอบตกใจเขาว่าไอซ์แลนด์ คือบางทีเขา พูดกันแล้วเราได้ยินเป็นไทยแลนด์ไง อุ้ยเดี๋ยวรอเลยวัน final อ่ะต้องฟังดีๆนะ เขินเลยนะสมมติเขาประกาศไอซ์แลนด์แล้วเราแบบเดินมั่นออกไปอย่างเงี้ย
ถ้าผิด
เขินเลยอ่ะ ไทยแลนด์ฉ่ำทุกวันนะนั่งกับใครเหรอคะนั่งกับน้องตุ๊กตาค่ะกับ มิสคิวบา We love you from Chile อุ้ยชุดราตรีอะไรอะ นั่งกับใครไม่บอกแล้วพูดไปแล้วครั้งเดียวห้ามพูดเยอะ Hi
Hi.
สวยไหม
Hi guys. How are you?
Yeah เออ Are you full?
Mwah. Yeah, I'm full. Are you full?
Yeah.
Yeah.
<laughs>
Had so much food. It was so good.
Yeah, and it's nice taste.
Yeah, so good.
Everything is yummy. เดินตามไต้หวัน เดินตามไต้หวัน yeah โอ้ยใช่ค่ะอุ้มเดินตาม ไต้หวันอยากเห็นไทยแลนด์ลุกปากแดงค่ะพี่อุ้ม ไม่อยากเห็นลุกปากหมามั้งเหรอคะ <laughs> อยากเห็นแต่ปากแดงไม่อยากเห็นปากหมามั้งเหรอ เท่ากับเราเสร็จแล้วขึ้นห้องไหม เออนั่งคุยกับผู้ชายยิ้มอยู่ อ๋อ นึกว่านั่งคุยกับผู้ชายเที่ยวยิ้มอยู่
แหมไม่เหมือนเธอหรอกแหม
อะไร ฮาลองสวยไหมสวยมากพี่กัดขนตา ไม่คิดอยู่แบบหนึ่ง หาส่วน โยด เดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่บอกเดี๋ยวมาหลอกค่ะมันเป็นความลับราชินีอยากใส่ขนตาแบบนี้คนเดียวในโลกไม่บอกหรอก ค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดไหมเปลี่ยนแหละเปลี่ยน พี่อุ้มมีเพื่อนบอกไม่มีเลยไม่มีใครคบไม่มีใครเอา
โอ้ย นี่เดสนามันหยังจ้ากาหนากะยูหนน่ะ
<laughs> ไม่บอกหรือคิดไม่ออกคิดออกเหอะแต่ไม่บอกอยากเป็นคนไทยคนเดียวที่ใช้ขนตาแบบนี้ How are you today? I'm good. ขนตาหนึ่งคู่ใช้20วันพักก่อนค่ะปีหนึ่งเนาะ มีเพื่อนยัง ไม่มีใครรับเป็นเพื่อน ไม่มีใครรับเป็นเพื่อนเลย เองชอบใครถ้ามีนาบ้างไม่มี โคลอมเบียโคลอมเบียไปไหนไม่รู้ สวยช่ำขอบคุณค่ะวันนี้เขาให้ทำอะไร นี่ยังไม่รู้เลย ใครพูดอีสานมิสแกนเล่านะคะ พี่สวยเวอร์ว้าไปคุยกับเช็ครีพับลิกหน่อยเช็ครีพับลิกอยู่ในกลุ่มเพื่อนอยู่นะคะ วันนี้โหวตให้แล้วทุกคนอย่าลืมไปช่วยโหวตนะแพ้ไม่ได้แล้วนะอายขายขี้หน้าเขา เบฟบอสบอกกลัวเบฟไปจีบสาวโอ้โห ฉ่ำเลยอะ แอบลูก ไม่อยากเป็นเพื่อนค่ะอยากเป็นแฟนอะไรเนี่ย พี่สาวป่วนเวอร์นะวันนี้ ออกทรงป่วนอยู่ อุบัติเหตุอุบัติเหตุ เดี๋ยวไอ้นี่ดีกว่าสวยสะพรึงอุ้ยคิดถึงพี่ทัศน์อ่ะ คิดถึงกิกกี้อ่ะ แล้วคืออ่านเร็วมาก
อาจจะไม่ผมก็สองจ้ะ
นานๆที ขอให้ได้มงสาธุ999นะจ๊ะ เฮ้ย ขึ้นห้องดีกว่าปะ You like Latinas? คิดถึงนะสาวอุ้ยคิดถึงอ่ะมาดูปะเนี่ย roommate เป็นใครทุกคนใช้ roommate เดิมนะคะ roommate เดิม แอดมินอุ่นอ่านคอมเมนต์เก่งมากใช่ค่ะ ซาลมแปลว่าอะไร ปารากวัย I hope your day beautiful like you sweet ถ้าไม่มีคิดว่าจะขึ้นไปหลับวะแกจะนั่งอยู่ต่อปะนี่จะขึ้นไปนอนแล้วนะ
ไปไปไป ตายแล้ว
ขึ้นไปนอนดีกว่าปะแล้วค่อยเขาตามค่อยลงมาใช้เวลาว่างที่มีอย่างน้อยนิดให้เป็นประโยชน์ต้องจะขึ้นห้องอย่างเดียวเลย
แต่ว่าเขายังบริการดเนี่ย
ฮะ
เขายังบริการดห้อง
อ๋อ ยังไม่ได้การ์ดยังไม่ได้คีย์การ์ดหลับแซบนี่หลับมวนเวอร์นิดนิดหน่อยหน่อยๆเราต้องนอนนะ อย่าปล่อยผ่านชอบสาวยูเครนไหมชอบค่ะสวยเหมือนองค์หญิงน้อย ดูเพื่อนๆหน่อยได้ไหมไม่ให้ดูค่ะ
ทายแล้ว
จองตั๋วให้แฟนยัง
เลิศ
ไปนอนดีกว่าไม่มีอะไรกลัวกว่าเดิม นะกลัวกว่า ชั้นอะไรเนี่ย
ก็ไปเบิ่งทายแล้วก็กดลง
มันคือห้องอะไรล่ะ อ๋อ
เราต้องเอาเสื้อผ้าด้วยไหม
เดี๋ยวคือมันยังไม่ถึงมั้ง นี่ไงพี่สาวยืนตั้งงานอยู่ อะไรนะมันต้องซื้ออ่ะอันเนี้ย มัน ใช่ใช่มันต้องซื้อ เฮ้ยอย่าลืมส่งเลขบัญชีมานะ Sister, you have a key card already?
The what?
Your room card.
Yeah, I have my room key. Now I have a roommate. Who is your roommate?
Who is your roommate?
<laughs> Dang. My roommate is Argentina now. <laughs> You?
You share?
I was by myself.
อ๋อ Belarus.
Oh, okay.
คุยม่วน สุดๆ
All good with her?
Yeah. <laughs> โอ้ทุกคนวันหนึ่งขอเดินก่อนเดี๋ยวค่อย